ได้เลยได้เลย
อ่า วาดอะไรครับ มีรูปอะไรบ้าง อธิบายพ่อหน่อย
มีรูปรถดับเพลิงมีรูปงูมีรูปต้นไม้มีรูปดิน
โอ้ มาใส่สีเยอะเลย ใส่สีเยอะๆเลย ไหนรถดับเพลิงนี่เหรอ
นี่
รถดับเพลิงทำไมเป็นอย่างนี้
รถดับเพลิงสมัยใหม่
อืม สมัยไหนสมัย โอ้ ความเลือด ใส่สีที่พ่อละลายไว้ให้อืมสีละลายสีส้มก็ละลายแล้ว น้ำมาใส่ก็ทาได้เลย ครับ <laughs> ตัวเล็กเล่นอะไรตัวเล็กฮะ ตัวเล็กตัดเหล็กเหรอ ตัดเหล็กเหรอลูก ตัดเหล็กใช่ไหม
เห็น กันเลย
ตัดเหล็กช่วยพ่อตัวนี้ เงียด เงียด
ฮะ เดิน เดินเดินเดิน เดินเดิน
มีน้ำมาลูก
เดินเดินเดิน
โอ้อะไรจะเสร็จเนาะนี่ ป่าไฟไหม้ ป่าไฟไหม้เมื่อไหร่จะเสร็จป่าไฟไหม้ เส้นสีฟ้าคือเส้นอะไรลูก
เป็นถนน
ถนนอะไรอยู่ข้างบน <laughs> ไม่ใช่น้ำฉีดมาจากรถนั่นเหรอนั่นน่ะ ฉีดรถมาจากรถดับเพลิงหรือเปล่านั่น
ไม่
เส้นน้ำนั่นน่ะสีฟ้านะน้ำสีฟ้า มาจากท่อรถดับเพลิง ไฟกำลังไหม้ป่าโอ้
อืมอย่ามาวิ่งนี่
<laughs> ครับครับครับ ไฟกำลังไหม้ป่าพูดตอนกำลัง ว่ารถดับเพลิงมาดับเพลิงป่าแล้วฉีดน้ำมาตรงนี้เลย
แต่
ใส่ต้นไม้เลย ใช่ป่ะลูก
ใช่ครับ
เออวาดต่อวาดต่อแล้ว รถดับเพลิงยังไม่เสร็จเลย รถดับเพลิงหรือรถอะไรนั่น
ฮะ
รถจักรยาน
รถดับเพลิง
เอ้าทำไม โดนอะไรเนี่ย แกะเอง เอาไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับ โอ้ไฟกำลังไหม้ป่า หมูกำลัง
เอ้ยแน่
วิ่งมา
อืม เอ้ย
ไฟกำลังไหม้ต้นไม้ครับ ไหม้ต้นไม้รถดับเพลิงมาทันพอดี ดูจะดับเพลิงได้ทันหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำ อย่าทำโต๊ะพี่ลูก อย่าทำโต๊ะพี่สิ อย่าทำโต๊ะพี่ อย่าทำโต๊ะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยตะปู ช่าง ช่าง
ฮะ
ช่างน้อยมาดูตะปูมาดูน็อต ใช่ไหม ช่างน้อยมาดูตะปูมาดูน็อต
ก็เต่า ดู วัว
อ้าว
วัวป่า
ไหน
วัวป่า
เอาวาดให้เป็นวัวเป็นสีทึบเลยครับสีทึบเลย
ควายป่า
ควายป่ากำลังออกมาแล้วควายป่าหรือยีราฟนั่น
ควายป่า
เออ เอาวาดให้มันสีทึบเลย สีอะไรสีวัว เอาทับขาน้องลูกเอา ไปไหนนี่อันนี้
พ่อเต่าดู เอ้ยปูดินไปวิ่งทางนู้น
อ๋อ อันนี้อันนี้พ่อเอ้พี่พี่วาดรูปอยู่ลูก อันนี้อย่าไปจับอย่าไปจับว้ายมือดำแล้วนั่น เอ้ยมือดำแล้วว้าย มือดำแล้ว มาแล้วครับนกกระจอกเทศหนึ่งตัว
ไม่ วัวกระทิง
เอาวัวกระทิงทำไมขาเดียว
นี่มีสองขา